ซูซูกิ Swift ตัวท็อปล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด มาเรียบร้อยคันนี้ผ่อน ห้าพัน ตลอดอายุสัญญารายได้ หมื่นสองพัน ออกคนเดียวไปได้เลยครับผมเป็นตัวท็อปเลยนะคันนี้มีให้อะไรมาบ้างไปดูกันครับ
เปิดมาด้วยล้อแม็กก่อนเลยครับ นี่ขอบ สิบเจ็ด เต็มเต็มๆซุ้มกันไปเลยนะครับใส่มาให้ฟรีไม่มีคิดตังค์เพิ่มนะฮะด้วยความเป็นตัวท็อปนะฮะ
ครับ และ
ไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์ตัดหมอกก็มีมาให้นะฮะแม้ในประเทศไทยจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ
ไฟ ถึง
ไฟตัดก็ตัวท็อปครับของมันต้องมีถัดมาในส่วนของกุญแจนะครับ
แต่หมอก มี
เป็นกุญแจ keyless ก็คือเก็บใส่กระเป๋าไว้ได้เลยนะครับ
เลด
สามารถกดเพื่อล็อกรถแล้วก็กดอีกทีนะฮะเพื่อปลดล็อก
อัดแวบ
ไม่ต้องหยิบกุญแจกันเลยทีเดียวนะฮะ
เชียบ
ไม่ใช่แค่เปิดประตูขึ้นรถนะสตาร์ทรถก็ไม่ต้องหยิบกุญแจ
นะฮะ นี่ไง
เอานิ้วจิ้มไปเลย สตาร์ทเรียบร้อย
อู้หู
พวงมาลัยก็ multifunction จอต่อบลูทูธได้แอร์ออโต้
มี แอร์ เกียร์ก็เป็นออโต้
ข้างๆมีโหมดสปอร์ตด้วยนะใครสนใจออกรถฟรีดาวน์รายได้หมื่นก็มาจัดกันได้เลยครับ
หาก สอง